สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าลินได้หัวปลีมาจากบ้านพี่สาวป้าลินก็เลยอยากจะทำยำหัวปลีทานนะคะ มีหัวปลีมีไก่ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวป้าลินจะลงไปในคลิปนะคะ ตอนนี้เรามาหั่นหัวปลีและไก่เอาไปต้มกันก่อนนะคะ มาค่ะ ผ่าหัวปลีแล้วก็ไก่นี่ก็เฉือนให้มัน ริ้วที่เราต้องการนะคะ มันจะได้สุกง่ายๆไงฮะ ไม่ช้า เนี่ยเดี๋ยวป้าลินก็เอาไปต้มเลย ต้มรวมกันได้ฮะ ระหว่างหัวปลีกับไก่เนี่ย ต้มไปเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นอีกทีอ่ะ ไก่อย่างนี้นะคะ แล้วก็หัวปลี ป้าลินก็ เราหั่นให้เล็กๆหน่อยนะ จะได้สุกง่ายๆ นี่เดี๋ยวเราไปใส่น้ำเลย เดี๋ยวมันจะดำซะก่อน หั่นเล็กๆหน่อย ไปค่ะ ไปต้มกัน เดี๋ยวดำ ต้องรีบไปนะคะ ไปเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วป้าลินใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อเอาหัวปลีใส่เลยค่ะ เดี๋ยวดำนะคะ แล้วป้าลินก็ปิดฝาแป๊บหนึ่งเอาละค่ะ เดี๋ยวให้ ต้มหัวปลีสุกแล้วนะคะ แล้วก็จะตักออกเนี่ย แบบนี้ค่ะ สุกแค่นี้ เพราะว่าบางคนเขาเอาดิบๆไง แต่ป้าลินชอบกินสุกๆ ก็เลยต้ม บางคนก็หั่นไปเลย เขาก็กินอย่างนั้นเลยป้าลินขอต้มนะคะป้าลินกินแบบต้มค่ะ สุกแล้วนะคะ ก็ตักออกก่อน ตักออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาไก่ลงมาต้ม ไก่หั่นต้มลงไปเลยค่ะป้าลินต้มเลยนะคะ เอาค่ะ แป๊บหนึ่ง เราต้มไก่สุกแล้วเราก็จะตักออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยำกันนะคะ ปิดไฟค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปยำกันนะคะ ต้มไก่กับหัวปีมาแล้วนะคะ พักไว้ก่อนเพราะมันร้อน เรามาหั่นเครื่องกันก่อนนะคะ มาค่ะ เครื่องนี่เลยนะคะ ก็มีอย่างนี้เลยนะคะ ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด หัวละพา ผงชูรส น้ำมะนาว น้ำมะขาม น้ำปลา น้ำตาล รสดี แล้วก็น้ำพริกเผา แล้วก็กะทิ นี่เครื่องประกอบ เดี๋ยวป้าลินจะลงไปใต้คลิปนะคะ อันนี้เรามาหั่นกันก่อนนะคะ เพราะว่ารอไก่ร้อนนะคะ ฉีกยังไม่ได้ ป้าลินขอหั่นเครื่องก่อนนะคะ เอาตะไคร้สัก2ต้นนะคะ เราก็พักไว้อันนี้หั่นหอมแดงนะคะ หอมแดงค่ะ สมุนไพรค่ะ หั่นหอมแดง เราก็มาหั่นใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะหั่นใบมะกรูด เด็ดก่อนเด็ดเอาข้างกลางออกก่อนนะคะไม่แข็ง เด็ดใบมะกรูด นี่เลยค่ะ ใบใหญ่เอาไว้ห่อใบที่เราฉีกเราจะได้หั่นง่ายๆนะคะ เอาค่ะแล้วก็มา หั่นนะคะ ใส่ใบมะกรูดเยอะๆดีหอมดี ไม่ต้องละเอียดนะคะป้ารินบอกได้เคี้ยวโดนใบมะกรูดบ้างนะคะ เนี่ย หยาบๆไปเลยค่ะ หอมดีนะคะเอาอีกค่ะป้ารินชอบ ใบมะกรูดเยอะใส่ไปเลย สมุนไพร พอค่ะ อันนี้เราก็จะ ไม่หั่นนะคะตอนนี้จะเด็ดมันมีโหระพาค่ะใส่ใบโหระพาด้วย ยำสไตล์ป้ารินนะคุณอาจจะมีอะไรที่คุณเอ๊ะทำไมใส่ค่ะ โหระพาป้ารินก็ใส่เด็ดๆใส่อย่างนี้เลยนะคะ เราจะยำกันแล้วนะคะก่อนอื่นเราก็มาใส่พวกน้ำก่อนนะคะ อย่างน้ำมะขามเปียกเนี่ยป้ารินขอใส่เราดูประมาณของแล้วของแค่นี้ป้ารินก็ต้องใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ นี่พอดีเลยค่ะ3ช้อนโต๊ะลงมาแล้วนะคะแล้วก็น้ำปลาก็ต้อง3นะคะ1 2 3เหมือนกันตวงมาแล้วค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายก็คง3เหมือนกันนะคะ1 2 3น้ำตาลทรายก็3ทุกอย่างจะขึ้นต้นด้วย3นะคะแล้วก็น้ำมะนาวก็คง3นะคะ นี่เหมือนกันนะคะ3เหมือนกันนะคะอันนี้รสดี1ช้อนโต๊ะรสดี1นะคะไม่ใช่3 แล้วก็ผงชูรส1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่นะคะน้ำพริกเผานี่ป้ารินได้มาจากนครชัยศรีหอมมากใส่น้ำพริกเผาไปเลยนะคะเนี่ย ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อะค่ะแต่หอมดีแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ละลายค่ะ ละลายนะคะ เนี่ยละลายพวก เนี่ยน้ำพริกเผาน้ำมะขามเปียกอะไรค่ะละลายก่อนนะคะ ละลายให้เข้าๆกันนะคะ เนี่ยคุณเมื่อคุณละลายอย่างนี้เสร็จแล้วให้เข้ากันแล้วนะคะ แล้วคุณก็ชิมเราจะชิมกันก่อนที่เราจะไปใส่นั่นหนึ่งรอบก่อนนะคะว่ารสชาติโอเคหรือยังนะคะ ถ้ายังเราก็เพิ่มไปนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปชิมอีกทีนะเมื่อเราคลุกแล้วเราก็ไปชิมตรงนั้นอีกทีนะคะอันนี้เราก็คนให้น้ำตาลละลาย ใส่กะทิเข้าไปด้วยค่ะใส่กะทิไปประมาณ1กล่องนะคะเดี๋ยวเราจะไว้โรยข้างหน้าด้วยประมาณสัก3ช้อนเท่าๆกับเขา กะทิสัก3ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไว้โรยแล้วก็คนไป กะทิป้ารินไปเคี่ยวมาแล้วอะค่ะ ในเมื่อเราใส่ทุกอย่างแล้วป้ารินก็บอกให้ชิมใช่ไหมคะชิมเลยค่ะชิม1รอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาเครื่องใส่นะคะ ป้ารินขอใส่น้ำตาลอีกนิดนะคะเดี๋ยวป้ารินเอาน้ำตาลมาใส่นิดหนึ่ง น้ำตาลอีกประมาณสัก1ช้อนนะคะเพราะว่าของมันเยอะเราประเมินของออกมาแล้วว่าควรจะเพิ่มเดี๋ยวป้ารินจะบอกไปใต้คลิปนะคะว่าเท่าไหร่ นะคะแล้วคนน้ำตาลละลายก่อนนะคะ ชิมอีกทีหนึ่งค่ะ โอเคแล้วค่ะ โอเคแล้วเราก็จะใส่เมื่อกี้ที่เรามีไว้นะคะ มีไก่ ไก่ ก็ใส่ไปนะคะ คุณก็ประเมินกับน้ำที่คุณผสมแล้วของที่คุณ ทำขึ้นมาว่าพอดีกันหรือยังถ้าพอดีคุณใส่ให้หมดเลยแต่ถ้าไม่พอดีคุณขยักไว้ได้นะคะถ้าน้ำมันไม่พอหรือว่าน้ำมันแห้งคุณก็ขยักของเอาไว้ก่อนได้แต่นี่ป้ารินทำจะพอดีเลยป้ารินก็เลยใส่หมดเลยใช่ไหมคะเสร็จแล้วป้ารินก็จะใส่เครื่องเมื่อกี้ที่ป้ารินหั่นไว้อะค่ะนี่ไงคะ ป้ารินใส่เลยนะคะ สมุนไพรต่างๆนะคะ ใส่เลยค่ะ คลุกเลยนะคะ นี่สมุนไพรเห็นไหมคะ น่าทานไหมนะคุณ น่าทานมากเลยเหมือนยำกบเลยค่ะ ถ้ายำกบก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเรามีเนื้อกบใส่เข้ามานะคะมันก็จะเป็นยำกบลักษณะเดียวกัน แต่ยำกบควรใส่มะม่วงสับด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ ยำหัวปลี ของป้าริน เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะจัดจานกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวป้ารินจัดจานนะคะ เสร็จแล้วค่ะยำหัวปลีของป้ารินไปทำทานกันดูนะคะ บ๊ายบาย